ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถเอาต้นไม้มาผสมพันธุ์ออกมาเป็นต้นไม้พันธุ์แปลกๆได้ ใช่แล้วฮะเกมนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กัน แต่เราจะไม่ได้ปลูกต้นไม้ธรรมดาแบบ Grow a Garden แล้วอะเราจะเอาเมล็ดพันธุ์แปลกๆมารวมร่างกันเพื่อก่อให้เกิดต้นไม้พันธุ์ใหม่ เพื่อความร่ำรวยของเรา มาเชื่อมันว่ามันจะต้องขายผลไม้สุดแปลกสุดหายากได้จนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี husky แน่นอน ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงหาเฮขนาดไหน Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
อ่ะเฮ้ยโลกกระจอก husky บรรยากาศแบบนี้เพลงแบบนี้ ใช่เลย มันไม่ใช่เกม Grow a Garden มันคือ Mutant Garden
ใช่แล้วอ่ะเกมเนี้ยมันคือเกมผสมพันธุ์ต้นไม้นั่นเอง เราจะไม่ใช่เกษตรกรตอกต่อยที่ต้องรอผลไม้จากคนขายอีกต่อไป เราจะมาตัดแต่งผลไม้แปลกๆปลูกเพื่อความร่ำรวยของเราเองพี่เหรอ
แน่นอนนี่เลยออกมาก่อนเลยพลั่วเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม
ไว้ฟาดหน้าเว้ย ประเด็นนะทุกคนรู้สึกว่ามันมืดๆไหมเหรอตอนนี้ที่มันมืดๆเพราะมันเป็นอีเวนต์ฝนตกอยู่นะคะทุกคนมันก็เลยฟ้าครึ้มเงี้ยนั่นต้นอะไรของเพื่อนอะ
ต้นอะไรไม่รู้ครับคุณผู้ชมแต่มันสูงใหญ่มาก
เราต้องไปเผือกสวนเพื่อนบ้านสักหน่อย
แกจะไม่แนะนำเบสง basic การเล่นให้คุณผู้ดูเขาได้รับรู้กันสักหน่อยเหรอ
เราเล่นเกมแบบมีสไตล์เว้ยเหรอ
<laughs> สไตล์อะไรวะ
สไตล์อุ๊ย pick up
มันไม่ได้มันจะเสียตังค์ในการ steal fruit
ไม่เอาก็ได้เขามาเดินมองหน้าแล้วพี่ล็อกเราไปดีกว่า
นี่ไงมันมีอะไรไม่รู้ครับกล่องอยู่ตรงกลางที่เขียนว่า fuse นะครับน่าจะเป็นคนญี่ปุ่น
fuse แปลว่าผสมพี่ล็อกทำไมไม่รู้จักเรียนหนังสือ
ฉันก็ชื่นชอบความโง่เหมือนแกแก
นี่เดี๋ยว husky อธิบายวิธีเล่นให้เองพี่ล็อกก่อนอื่นเราต้องมาซื้อของกับลุงคนนี้
อ่ะซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ
เนี่ยมันจะมีเมล็ดพันธุ์มีตั้งแต่ common rare แล้วก็ของหายากที่ต้องแล้วแต่ดวงเราเนอะทุกคน ตอนนี้หมามีตังค์ทั้งเนื้อทั้งตัวมีร้อยเดียว ซื้อ sunflower ได้หนึ่งอัน แล้วก็แครอทได้หนึ่งอัน เราจะต้องเอาเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ซ้ำกันนำมาผสมในกล่องนี่พี่
อ๋อนี่ไงใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเราก็จะออกมานี่
นี่โยนเข้ากล่องไปครับคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ได้เงินทอนกลับมาเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ของหมามันคืออะไรดำๆ
เฮ้ยทำไมของฉันชมพู
ไปลองปลูกกันดีกว่าพี่ล็อกในกดกับ garden
แป๊บนึงเออมามาก็แป๊บนึงแป๊บนึงแกมาอ่านชื่อเมล็ดพันธุ์ก่อนมันมันตลกมากเลยเว้ย
นั่นแหละปัญหาเบ้
อย่าบอกนะอ่านไม่ออกอะ
Gentle กราดิวคืออะไร
นั่นเด็กของฉันอะไรรู้ไหม husky
ของพี่ล็อกคืออะไร
Prickly Daham Seed
ทำไมชื่อมันแปลกๆไหนลองปลูกหน่อยอะไรอะรถเทรรถไฟมา มาสับสนภาษาไทยภาษาอังกฤษปนกันมั่วไปหมดแล้วทุกคนรถ train
อุ้ยเอานี่ไงเปลี่ยนฤดูกาลซะแล้วอ๋อเป็นรถไฟแห่งฤดูกาลงี้เหรอ
นี่เลยหมาปลูกแล้วเนี่ย
มังง้อเมื่อกี้ฝนตกตอนนี้หิมะตกอ่ะ
อุ้ยมันโตเร็วไปจำนวนมากเลยพี่
นี่ตอนอะไรอ่ะเจนเทิลจาราดิวจาราดิวเป็นอะไรกับจราจร
ทำไมพี่ลองมีสองต้นอ่ะ
เอาฉันซื้ออีกอันหนึ่งมาด้วยไงอ๋อนี่ครับมันเป็นต้นไม้กลายพันธุ์ครับคุณผู้ชมมันเป็นต้นพริกลี่ดาฮัมที่แบบว่ามีการผสมผสานกันระหว่างต้นทานตะวันกับดอกทานตะวันกับอะไรไม่รู้นะครับ
ทานตะวันผสมแครอทออกมาเป็นทานตะวันที่ดอกเป็นแครอท
เป็นทานตลอด <laughs> เฮ้ยมันก็หล่อเท่ดีนะนี่ส่วนของฉันเป็นอันนี้
อุ๊ย ลูกพี่มันเก็บแล้วผลงอกใหม่ด้วยคุ้มสุดๆเลย
อุ้ยหลักการก็คล้ายๆไอเกมกาอะโกเด้นเลย Grow a Garden
อันเนี้ยราคาเท่าไหร่
ว้าวสามสิบเก้าบาท
ยี่สิบสองบาท มีตังเจ็ดสิบแล้วซื้ออะไรดีอุ้ยไม่ติดเข้าห้าหมื่
<laughs>
นมองไม่แค่เจ็ดสิบบาท
ไปปลูกผักต่อ
ลูกพี่เอามาผสมก่อน
เออลืมผสมเลยแย่งจริงเลยฉันเนี่ย
นี่แครอทผสมกับ sunflower เหมือนเดิม
มันก็ได้อันเดิมหรือเปล่า
มาเชื่อมั่นนี่ไงมันเปลี่ยนเป็นอันสีฟ้าขอหน้าตาหล่อเท่อุ้ยทำไมมันหน้าตาเป็นเงี้ย
อุ้ยฉันได้ดอกอะไรใหม่ไม่รู้หมังโง่เดี๋ยวลองปลูกดูนะว้าววิลเทดดร็อกโลมังโง่ดูดิหล่อเทพ
พี่ลองดู
<laughs> อะไรวะเนี่ย
มาได้ต้นอะไรไม่รู้ที่โผล่มาจากดินอ่ะ
เหมือนว่าจะพืชมากกว่า
หมารู้สึกได้ว่าอันเนี้ยของดีไปถามราคาดีกว่าต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้ฉันว่าไม่เกินห้าร้อยบาทเชื่อไหม
ลุงเหรออันเนี้ยราคาเท่าไหร่
สามสิบบาท
ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ว้าวซ่า
แต่มีข้อเสียนิดนึงพี่ลองมันเก็บทีเดียวมันไปทั้งต้นเลยไม่เป็นไรตอนนี้เป็นช่วงสร้างตัวขายหมดเปล่าฮะลุงมามีตังซื้อได้เนี่ยเดี๋ยวซื้อ cucumber มารวมกับทานตะวันดีกว่า
อันแน่ไม่ธรรมดา
อุ้ยซื้อ corn ได้ด้วยเบ้หรอก
จัดไป
งั้นนี่เลยเอา cucumber ผสมกับทานตะวันอันหนึ่งโยนเข้าไป ออกมาเป็นผลอะไรไม่รู้แดงๆ
อ่านชื่อด้วยอ่านชื่อด้วยคุณผู้ดูเขาอยากฟังชื่อพันไม้อันใหม่
ลาวเดอะครอส
อะไร
นั่นแหละชื่อพันธุ์
สเลดติดคอหรือเปล่า
อุ้ยมันเอาเมล็ดพันธุ์หายากมาผสมรวมกันได้อีกพี่เหรอ
ว้าวซ่าจัดไปสิครับรออะไรล่ะครับเนี่ย
ทุกคนเราลองเอาผลไม้สองอันเนี่ยที่เราเพิ่งจะได้มาเนี่ยผสมรวมกันเข้าไปอีกซับซ้อนในซับซ้อนมาเชื่อมั่นต้นเนี้ยจะต้องร่ำรวยมากๆแน่นอน
ไม่ปลูกของเก่าก่อนเหรอ
ลูกพี่มันชื่อคอสมิกซาคอร์
ว้าวซ่านี่ฉันลองบ้าง
ทุกคนหมาคาดหวังกับต้นนี้มันต้องหล่อเท่
มาก็เมล็ดพันธุ์ฉันชื่อจโลโวหัมซีด
อะไรพี่เราพูดเลยค่ะเผมอะไรคนดูก็หยาบคาย
เฮ้ยโอ้โหไม่มันเป็นหนามมันเป็นเสี้ยนหนามมาสกี้มาดูแล้วเข้าปลูกปุ๊บก็หล่อเทพปั๊บเลย
เดี๋ยวขอเราฟาร์มตังก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวต้นนี้มันโตมาเป็นไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกที
มาก็โชคดีบ้านฉันเนี่ยเหมือนจะร่มเงาเป็นพิเศษนะเหมือนจะมีดอกไม้ดอกเล็กๆขึ้น
นั่นคือดอกไม้ดอกเล็กๆหรอ
มัน <laughs> มันก็ต่อไปนี้เราไปไหนเราไม่ต้องกลัวเปียกฝนแล้วครับ
อุ้ยสุดยอดล่มเงาหัวทะลุเข้าไปเลย
How much how much เจ็ดสิบห้าบาทครับ
ไว้ขนาดไม่มีผลต่อมูลค่า
<laughs> ต่อไปจะเป็นการทดลองนำการบีทรูทกับ corn seed เนี่ยมาผสมรวมกันเมล็ดพันธุ์จะออกมาเป็นอะไรใส่ลงไปในกล่องญี่ปุ่นฟูเซออกมาเป็นชื่อน่ากลัวมากหมาโง่ Serious p l u f e Quack Seed ใครตั้งชื่อให้มัน
หมาแอบไปผสมเมล็ดพันธุ์แปลกๆมาได้สองอันหมาจะเอามันมายำรวมกันอีกเบ้เหรอ
จัดไป
อุ๊ย
รถไฟจะไปโคราชตดน้องป้าถึงชลบุรี
แปลว่าฤดูกาลเปลี่ยนอีกแล้วดิ
อ้าวแล้วดูที่แบบว่าฟ้าสว่างโปร่งใสไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย
นี่ดีกว่าหมาจะเอาเนี่ยไอ้ทอนนี่อะไรเนี่ยกับคริสตัลอะไรก็ไม่รู้ผสมกันอีกทีมันจะต้องออกมาหล่อเท่มันออกมาเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เกลมมิ่งบิโกอะไรก็ไม่รู้ว่าภาษามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ว้าวมาโง่ dragon fruit seed มันมาโผล่ในร้านลุงแล้ว blueberry seed ก็มีครับคุณผู้ชม
พี่เหรอ
ว่าไงสิ
ต้นเดียวมันโตเต็มที่แล้วผลมันอยู่ตกปลายนั่น
เป็นติ่งๆเนี่ยเหรอ
อะ แล้วเก็บเก็บยากมากเลยอีต้นนี่มันกลายเป็นต้นอะไรเนี่ย
เออ
ทำไมสวนหมามีแต่ต้นหน้าตาแปลกๆแล้วดูสวนพี่ร็อคได้มีดอกไม้บานหน้าตาดูดี
อ้าวมันก็ต้องปลูกต้นไม้ธรรมดาบ้างสิครับจะไปปลูกแต่พวก mutation มันก็คาดเดาไม่ได้เดหมาง้อเข้าใจปะ
แต่ทานตะวันมันเก็บทีเดียวมันก็ไปเลยนะเว้ย
ไม่ไปเนี่ย sunflower มันเก็บได้เรื่อยๆเป้าหมายของเราคือการเก็บเงินให้ได้ สามพัน บาทครับเพื่อไปซื้อ dragon fruit หรือก็คือแก้วมังสกรนั่นเอง
มันเขียนว่าอะไรอะ Lucky Harvest you found the seed of gentle of มาได้เมล็ดพันธุ์เกลือพี่เหรอแล้วต้นเนี้ยเมื่อไหร่มันจะออกดอกออกผลสักที
อีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะได้ dragon fruit seed โอ้เหลือเวลาสองนาทีไม่ทันแน่นอน
มาจะเก็บไอ้อันนั้นยังไงทุกคนดูความ
ให้มันออกผลก่อนก็ได้แกจะรีบเก็บไปไหนรีบมากไม่เล่นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไปเลยแหละฮะ
ก็ประเด็นคือหมาเห็นผลมันแล้วไงเว้ย
มันยังเก็บไม่ได้โว้ยมันยังออกไม่โตเต็มวัยมันยังไม่เติบใหญ่ขนาดนั้นไงจะรีบไปไหนอะ
ทุกคนพี่ร็อคชอบวาสเก
หมาใจร้อนนะแกเป็นหมาใจร้อนน่ะ
มาใจเย็นดุจดังน้ำแข็งในไซบีเรียน
ทุยอุ้ยหมาโง่ฉันสังเกตเห็นถึงความแตกต่างกับเกม Grow a Garden นิดหน่อยคือ map มันใหญ่มากแล้วตรงนี้มีกล่องอะไรไม่รู้มาดูดิ
อุ้ยจริงด้วยมีหีบสมบัตินี่มัน ninety-nine Night in the Garden
เราเปิดได้ไหมเปิดดิจึ๊กกึกเปิดออกมาครับคุณผู้ดูชมว้าวได้ของเพียบเลยหมาโง่
มีตะกร้ามีกรรไกร
นี่
มีเอ่ม
อะไรปุ๋ย
composter คืออะไร
ปุ๋ยอะไรอะไรเกี่ยวกับปุ๋ยเงี้ย
แล้วก็มีบันไดนี่ไงเดี๋ยวหมาจะเอาไปปีนเก็บแล้วก็มีที่ย้ายกับบัวรดน้ำอุ้ยพี่ล็อกเรามาไล่หาหีบในป่ากันดีกว่ามาว่าของดี
เฮ้ยฉันมีถังน้ำมัน
เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็ไม่มาโดนตัวไล่ไล่บอกแล้วมัน ninety-nine Night in the Garden เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีด้วยเหรอ
มันคือหมาป่าแหละเว้ย
มันคือหมากี่โมงหน้ามันไม่เหมือนหมาเลยครับ <laughs> หน้ามันเหมือนหนูนี่ฉันสามารถใช้ถังน้ำรดน้ำต้นไม้เพิ่มความเร็วให้กับผลไม้ได้หมาง้อ
บันไดใช้ยังไง
นั่นเด็
โอ้นี่ไงปักลงบนดินแล้วมันก็พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ฟากฟ้างั้นเลยเว้ยมันเป็น infinity ด้วยมันสูงปิดเลยเว้ย
ไหนดูดิสุก สุดยอดไปเลยครับยอดเยี่ยมอ๋อกรรไกรเอาไว้ตัดต้นไม้แล้วเราจะได้เมล็ดพันธุ์คืนมาครับหมาโง่ครับ
แล้วสรุปไอ้ปุ๋ยนี่เอาไปทำอะไร add seed
ไม่รู้ว่ามันต้องใส่ตั้งยี่สิบเมล็ดอะแกลองใส่ให้ครบดูเด็
ไม่มีเมล็ด
เดี๋ยวฉันใส่เอง
อุ้ยลูกกูพี่ไอ้ต้นนี่มันติงตองมันเติบโตลงไปใต้ดินทุกคน
ไอ้ถังนั้นน่ะมันสามารถให้เราใส่เมล็ดพันธุ์ให้ครบยี่สิบอันแล้วเราจะได้เป็นถังน้ำคืนมา
มาสงสัยเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
กรรไกรไว้ใช้อะไร
ก็เพราะฉันบอกไปแล้วแกไม่รู้จักแหกหูฟังตัดแล้วมันจะได้เมล็ดพันธุ์คืนมาโว้ย
มามีตังหกร้อยเก้าสิบแล้วซื้ออะไรบ้าง อุ้ยมี mango แปดพันไม่มีตัง
อุ้ย mango นี่น่าแซ่บนะครับ mango
มามีแต่ corn เนี่ย corn งั้นเอา corn มารวมกับ sunflower ไปก่อน
อุ้ย red apple แอปเปิลแดงบางก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เนี่ยเอา corn มารวมกับ cucumber
มีมีกดซื้อเติม Robux ป่ะวะ
อุ้ยรถไฟมันกำลังจะไปแล้วนะเบ้
อีกแล้วเหรอ
เอานี่มารวมกันอีกปองหนึ่ง
อ่ะดูซิจะได้อะไร
มาได้ต้นเลยไม่รู้ forgotten โดนแยกซีนอีกแล้วอ่ะเบ้
สถานีต่อไปฮอกวอตส์
มาจะกลับบ้านไปลองปลูกต้นนี้ดีกว่าโอ้ยเจ้าบ้านมากลายเป็นอะไรเนี่ยทุกคนตกใจไอ้ต้นแบบนี้อีกแล้ว
เฮ้ย <laughs> มังโง่บ้านแกนี่มีดอกทันตะทูด้วยเหรอ
ฮัตตาทรีพี่
<laughs> มีสามดอกก็เป็นทันตะทรีทันตะโฟทันตะไฟอะไรครับเนี่ย
นี่ไงในที่สุด
อันจุๆแค่นั้นนะมาดูดิ
ลูกก็ไม่ดูนี่มันต้นดาบอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เหมือนดาบเถาวัลย์ครับไหนลองไปเช็คราคาดิ
มันต้องแพงมากๆแน่นอนมันใช้เวลาเติบใหญ่นานมาก สี่ร้อยห้าสิบสอง
โอ้ยมันก็แพงอยู่นะถ้าเทียบกับที่เรามีอ่ะ husky
ไอ้อันเมื่อกี้แพงกว่าอีกอ่ะ
นี่ไงหมาง้อฉันได้มาแล้วสโลโวฮัมแกอยากจะดูใบหน้าตาเป็นไง <laughs> เหมือน เหมือนอะไรวะ
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย <laughs> ต้นเฟรนช์ฟรายเท่าไหร่วะลุงหกสิบหกขอบใจเถอะชาตินี้จะรวยไหมเนี่ย
นี่มาเอาบลูเบอร์รี่ผสมกับ cucumber
เฮ้ยจะมีพันห้าพันห้าพันห้าซื้อที่ได้
วิงกลี่อะไรก็ไม่รู้ไหนไปลองปลูกสิวิงกลี่เอาเป็นว่าเราเลิกอ่านเลิกพยายามอ่านชื่อมันดีกว่าทุกคนมันเหนื่อย
เราตั้งชื่อให้มันเองดีกว่าแบบมาโนดอะไรเงี้ยต้นมาโนด
นี่ต้นมณีนี่ต้น
เออ
สมบุกสมบันแล้วทำไมหมาถึงมีแต่ไอ้ต้นแบบนี้ที่มันปีนเก็บยากๆเนี่ยเว้ย
ดีใจด้วยนะหมาโง่ในที่สุดมันก็เติบใหญ่ครับต้นมานีมาโนดนี่เช็คราคาหน่อยว้าวหมาโง่ ห้าพัน
อุ้ยสุดยอดไปเลยทำไมของพี่ร็อคดูดีของฮัสกี้ดูกาก
เพราะฉะนั้นจะมีตังค์ซื้อนี่แล้วเน่ Legendary Red Apple มา
พี่ร็อคมัน restock เปลี่ยนของใหม่ต่อหน้าต่อตา
ใช่แล้ว
เมลอนพันสองอะลูกกูบี้
ประเด็นคือซื้อมาปุ๊บเราจะผสมก่อนหรือเราจะไปปลูกก่อนธรรมดาดีวะแกคิดว่าไงดีหมังอ้อ
เฮ้ยคนจริงเขาต้องผสมเลยเว้ย
งั้นฉันจะผสมเมลอนกับแอปเปิลนะครับคุณผู้ชมสีเขียวกับสีฟ้าหันษาแน่นอน
อุ้ยต้นนี้ของฮัสกี้หน้าตาน่ารัก
ได้ออกมาเป็นเอ่ออภิเดชชัยชาญอภิพันธ์คนดีนะครับ
ทำไมชื่อต้นไม้น่ากลัวจังเลยอะ
ไม่รู้จะชื่ออะไรดีหรือว่าจะชื่อธนงทวยคงควรคอยดี
เอออันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูแปลกๆ
อ่ะเดี๋ยวลองหว่านพืชเมล็ดผลดูนะครับอ่ะสมูทเทรฟาฟินใครมันคิดพันต้นไม้วะหัวจะปวดแล้วเนี่ย
ผมมีปัญหากับต้นนี้แล้วมันเป็นแนวตั้งจะปีนขึ้นมายังไง
มันมี ladder ไงพี่มีเอาไหมเดี๋ยวพี่ปักให้เอาไหม
แล้วมันก็ทีเดียวแล้วมันก็หายอ่ะ
มันก็จะพร้อมเก็บหรือยังอ่ะถ้าพร้อมเก็บแล้วมาค่อยมาบอก
ไม่พอไปเปิดหีบดีกว่าอุ้ยนี่ไงแล้วเราก็ได้ของเพียบเลยพี่เหรอ
โอ๊ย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 เจ็บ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 มังง้อ
ช็อตเด็ดกีฬามันที่ล็อกล่อมันไว้หมาจะต้อยของอุ้ยเปิดออกมาเจอหมาอยู่ข้างในตกใจ
แล้วทำไมเราไม่กลับกด
วาร์ปเข้า garden
กดกลับ map แบบว่องไว
ไอ้ตะกร้าผลไม้เราไปทำอะไรได้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแกลองหาคำตอบกับมันดู
เอามาถือถ่ายรูปแฟชั่นทุกคนตอนนี้มันเริ่มออกดอกแล้วพี่ลองดูมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ที่มีดอกทานตะวันเต็มเลยแซบบี้วิดเบอร์
เอาเป็นต้นมูมูแล้วกันต้นมูมู
ลูกพี่มาตัดสินใจแล้ว
ว่า
มาตัดสองต้นนี้ทิ้งเพราะหมาจะเอามันไปผสมพันธุ์มาเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่ดีกว่าอันนี้
แกมาดูเทคนิคการเร่งเร่งพันธุ์เจริญเติบโตของฉันเร็วเข้า
ไม่ดู
โอเคกัน <laughs> รดน้ำแบบคนตดหมึกนะ นี่ทีเดียวโตมาสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์คุ้มไหมวะเนี่ย
หมาไม่ดูเพราะหมาไปผสมเมล็ดพันธุ์มาต่างหากไม่ลองดูดิ
ไหนอ่ะ
เมล็ดพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เออ
เฮ้ย <laughs> วางปุ๊บมันโตปั๊บงี้เลยเหรอ
มันกลายเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้
น่าเกลียดน่ากลัวสองตัวห้าบาทมากครับคุณผู้ชมเกมนี้
น่ากลัวเหมือนนาเวล
ใช่ เกมไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าฉันเข้าใจไหมหมัง
ไม่มีสิทธิ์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 
นี่เรากำลังอยู่กันในเกม ninety-nine in the Mutant Garden <laughs>
ทำไมพี่ล็อกอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ฉันกำลัง <laughs> หลบหมาสองตัวอยู่บนต้นไม้นะครับมันขึ้นมาทำอะไรผมไม่ได้มันก็ฉันเจอหีบทองว่ะ
ลูกก็พี่เจอหีบทองอยู่ตรงไหนอะ
อยู่กลางป่าลึกเลยแต่ว่าฉันอาจจะต้องยอมเสียเลือดเนื้อเล็กน้อยในการเข้าไปเปิดมันเอาแล้วนะครับคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยเจ็บจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยเปิดหีบโอ้โหใช้เท่าไหร่ห้าหมื่น <laughs>
ใช้ตังค์ห้าหมื่นเปิดด้วยเหรอ
ใช่เพิ่งมีแปดพันลาก่อยครับ
นี่นี่หมาจะมารีวิวทุกคนต้นไม้ใหม่ๆของฮัสกี้เนอะนี่ต้นนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ผสมกับบลูเบอร์รี่ออกมากลายเป็นอย่างเงี้ยเลยบลูเบอร์รี่แนวตั้ง
มันมีผลอุ้ยมีผลด้วยเหมือนไอ้นี่เลยฮัสกี้คล้ายๆไอ้ candy blossom นิดหน่อย
มันเก็บได้ต้องหลายเม็ดหลายลูกเนอะ
เม็ดละกี่บาทอะ
มันก็ไม่รู้แต่ที่แน่ต้นนี้มันไม่ออกผลสักทีพี่ล็อกมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นะน่ากลัวเหมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยลูกกูพี่ต้นนี้หล่อเท่กาแล็กติกเลยเนี่ยยังไม่โตสักทีอ่ะ
ว้าวซ่ากาแล็กติกมิกโลครับ
มันมีบีทรูทแน่นอน
นี่ของฉันมีต้น green apple ผสมกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ชาติหนึ่งแล้วยังไม่ออกดอกผลิผลออกมาเลย
อุ้ยน่ารักพี่ล็อกมีไม้ยืนต้นด้วยดูบ้านหมาที่มีแต่ไม้เลื้อยจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันหมดแล้ว
อุ๊ยแต่ว่าอันนี้ครับเก็บได้แล้วนี่
มันคือเอิม
มันมีเมลอนกับแครอทแน่นอนครับน่าจะเป็น
เมลอด
เมลอดนะครับไปเช็คราคากันไหมหมาง้อลุงจะรับซื้อในราคาเท่าไหร่ว้าวได้ห้าพลาเจลส์
มาได้แว่นขยายมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่หรอ
เปิดทีมไง
มันเอาไปทำอะไรอะส่องกบเหรอ
แว่นขยายก็ไว้ดูราคาของผลไม้ไงไอ้หมาโง่ความจำแกเป็นปลาทองเหรอ
มันลืมไปหมดแล้วไหนอันนี้ราคาเท่าไหร่ลุง
ฉันว่าอันละห้าร้อย
ร้อยหกสิบเจ็ด
<laughs> อ่ะพี่ให้ปลอบใจนะน้องน้องแฟรงค์สำหรับใครที่เล่นเกมกาอโกเด้น Grow a Garden แล้วมันเบื่อเนี่ยเกมนี้ก็แก้เบื่อได้ระดับหนึ่งเลยนะ
ใช่พี่ล็อกแต่สักพักนึงเนี่ยมันจะเปลี่ยนฤดูแล้วอีกสามสองหนึ่ง อุ้ยกลับมาเป็นฤดูหิมะตกเหมือนเดิมแล้วลุงเอาอะไรมาขายบ้าง restock โอ้กากเกลือมะเขือเค็มไปเหรอ
<laughs>
ลูกก็พี่มาสวนหมาเร็วเข้า
ทำไมอ่ะ
ดอกทานตะวันมันติดสถานะโซล่าเมื่อกี้มันวูบวา
ว้าวอันนี้ต้องแพงอันนี้ต้องแพงมาโง่ลองเช็คราคาดู
ไหนดอกทานตะวันโซล่าราคาเท่าไหร่ลุง อ่ะพี่ล็อกมาให้
ราคากากเกลือมะเขือเค็มขนาดนั้นเลยเหรอ
เดินกลับแบบรันทดบอย
<laughs> หกสิบเก้าบาทกินข้าวขาหมูยังไม่ได้เลย
นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะฮะ เกมนี้มันก็ฮาดีใช้ได้ ทุกคนมาลองเล่นกันได้นะคะ ลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิป
ใช่
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใครปวด head กุ้ม heart กับ Grow a Garden ก็มาลองเล่นเกมนี้ดูอาจจะปวด head กุ้ม heart กว่าเดิม
ตัดผมไม่เอาเบ้หรอ
ไกลใหญ่ขนาดนี้ตัดได้ทั้งตัวเลยแหละ
ลูกก็พี่ในที่สุดไอ้ต้นนี้มันก็ออกดอกแล้วขอแวะแถมให้ทุกคนก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยมันออกมาเป็นหัวหัวอย่างเงี้ยเหมือนหน่อไม้เลยเต็มต้นเลยอ่ะ
เฮ้ยมันหล่อเท่นะเนี่ยดูดิเต็มทั้งต้นครับเก็บกินได้ยันลูกบวช
ดูดิเก็บได้เต็มต้นเลยมันเหมือนไอ้นี่เลยพี่ล็อกไอ้ถั่ว
เฮ้ย husky ของฉันก็เห็นผลแล้วเหมือนกันแต่ยังเก็บไม่ได้มันมีตุ่มโกออยู่นี่หว่าฉันขอลองหน่อยดิสิบเก้า Robux เองไป
มันมันโกออแล้วผลมันโกด้วยป่ะ
โกดิมันต้องโกสิบเก้า Robux กันไปนี่ไงเก็บได้แล้วโว้ยมาอ้าวเก็บแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
เนี่ยหมาจะมาถามลุงว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่
มาถามกันฉันเก็บอันนี้แล้วหายทั้งต้นเลยว่ะ
ลุงต้นเนี้ยราคาเท่าไหร่มารอ รอมาตั้งนานพี่
ของแกเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ด
อันนี้สองพัน ไปเลิกดีกว่า
เกมกาก
เออเลยเธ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 อ